กริ่งฉลองสุพรรณบัฏวัดสุทัศน์2483สวัสดีครับ มาวันนี้มา เนี่ยผมได้นี่มานะฮะ พระกริ่ง2483ฉลองสุพรรณบัฏเรียกว่ารุ่นฉลองสุพรรณบัฏนะครับ สร้างวันที่14พฤศจิกายน2483องค์เนี้ยสังฆราชแพรเป็นประธานนะครับเป็นประธาน แล้วก็มีพูดง่ายๆหลวงพ่อกึ๋นนะฮะ ร่วมนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพในการเททองหล่อ พระครูพุทธบาลหรือท่านวิเชียรนะฮะฐานทุกรมในองค์พระท่าน นะครับดูกันนะฮะองค์เนี้ย ก็ต้องพูดว่าปี83เนี่ย พระพวกเนี้ยปี83ปี80 85ถึง90เนี่ย เราต้องพูดกันง่ายๆว่า ก็เป็นพระที่เนื้อหาใกล้เคียงกันหมดรวมกระทั่งพระที่จีนได้อินโดจีนด้วยนะฮะดูอินโดจีนได้ก็ดูพระพวกนี้ได้นะฮะผมนะ เริ่มต้นผมแบ่งความรู้ก่อนเลยนะฮะ เอาละดูยังไง พิมพ์เนี่ยมี2พิมพ์ นะครับมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับ หยิบขึ้นมาดูหม้อน้ำมนต์ก่อนเลยอันเบลเลอร์เลย นะสังเกตได้เลยบางคนเรียกว่าพิมพ์หม้อน้ำมนต์โต นะฮะแต่เราภาษา ง่ายๆกับหม้อน้ำมนต์โตแต่บางคนก็คุยกันว่าอ้าว83นะฉลองสุพรรณบัฏนะครับ83สุพรรณบัฏองค์นี้พระพวกนี้เนี่ยหยิบขึ้นมาอย่างผมบอกเลยพระหล่อโบราณก็ต้องมีตะเข็บข้างไม่ใช่คำว่าประกบดีกว่าเข้าใจง่ายกว่าเป็นร่องก็มีอ้าวนี่ฮะที่ผมพูดเป็นร่องคืออะไรนี่เลยนี่เลยเห็นไหมฮะ เป็นร่องเนี่ยเป็นตะเข็บในขอบขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะชัดเจนเลย เนี่ยนะฮะอุดนะอันนี้อุดตรงนี้อุดตรงนี้นะอุดตรงด้านฐานท่านนั่งตรงนี้เป็นรอยตะปูบางองค์ผมเคยเห็นอุดถึง2รู นะอุดกิ่งตรงนี้บางคนตรงนี้คือรูซ่อมบางอันก็มีบางอันก็ไม่มี นะฮะอันนี้เป็นรอยตะปูนะครับ <coughs> ชักกิ่งในตัวแล้วก็อุดรูตรงนี้ เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะ รอยเห็นไหมฮะเนี่ยเราเห็นกันชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหม รอยประกบเนี่ยแหละเบ้าประกบหันเห็นก้น ก้นกับก้นเหมือนพระหล่อทั่วไปไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีการปาดก้นหรืออะไร นะครับแต่องค์นี้เนี่ยทำไมผมถึงเอามาให้ดู เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปที่แรกเลยพ่อกึ๋นท่านเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยวัดดอนยานนาวานี่ครับ ต่อโค้ดหลวงพ่อกึ๋น2อันครับตรงนี้ถ้าคุณ เคยเห็นพ่อกึ๋นที่มีประภาด้านบนด้านหลังแต่ต่อโค้ดตรงนี้กับตรงเม็ดข้างๆประภาตรงนี้นี่คือโค้ดอันเดียวกัน นักเล่นพระเรียกว่าโค้ดตะปูง่ายๆเลยเนี่ยต่อโค้ด2อันแล้วองค์นี้เนี่ยพิเศษตรงไหนรู้ไหมครับพิเศษตรงไหน ตรงนี้องค์เนี้ยมีจานเป็นตัวอุ ตัวอุตรงนี้ ตัวอุอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเป็นตัวอุที่อยู่ ท่านจะจานจน ถ้าเรานึกถึงวัดดอนที่เป็นประภาด้านหลังตรงนี้นะกลมๆตัวจานตรงนี้เป็นตัวอุคืออยู่ตรงนี้เลยครับ มาอยู่ตรงนี้เลย ก็เป็นองค์แรกนะที่ผมเห็น ที่ว่า83มีจานของหลวงพ่อกึ๋นอยู่ แล้วมีตอกโคตะปูตรงนี้2อันนี่ฮะ เลยถูกใจเห็นแล้วก็อยากได้ นะมันเป็นอะไรที่ แหมมันคลาสสิกอะไอ้แบบเนี้ยปกติ83ผมผ่านมือมาเนี่ย เอาว่าเป็น10องค์นะฮะ ก็ยังไม่เคยพบอันไหนที่มีตอกโค้ดตะปูของวัดดอนหลวงพ่อกึ๋นแล้วมีขอบโค้ดอุจานด้วยมือตรงนี้ นะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะฮะตรงนี้จะมีอยู่ บางๆแผ่วๆพวกนี้ถ้าจานไม่ลึก อุตัวนี้ก็คือจะอยู่ด้านหลังของวัดดอนพิมพ์ประภามณฑลจะอยู่ตรงนี้ นะถ้าคนที่เคยมีความรู้เคยเห็นวัดดอนจะเห็นตรงนั้นนะครับก็เนี่ยแหละองค์นี้ผมก็เลยชอบเป็นพิเศษ นะพระหล่อเนี่ย มันมีอะไรที่คลาสสิกอีกหลายอย่างที่บางทีก็นึกไม่ถึงทั้งการแต่ง การ จานเนี่ยพวกนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแหมคลาสสิกพระเก่าแหละคลาสสิกจริงๆเห็นเมื่อไหร่ก็ชอบนะฮะก็ถูกใจอ่ะถ้าใครมี นะฮะพระหล่อเนี่ยวัดสุทัศน์อย่างเงี้ยคลาสสิกคลาสสิกเงี้ยอย่างรุ่นเนี้ยมาติดต่อทางผม นะผมซื้อแน่นอนนะผมเอ๋เมืองจันทร์ นะครับแล้วก็นิวชนุดนะครับติดต่อมาคุยกัน ทั้งซื้อทั้งขายได้หมดนะฮะ ไปทั่วประเทศไทย ประเทศไทยผมไปหมดนะ ติดต่อส่งรูปมานะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณครับ